ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ กับช่องเสื้อดิครับนะครับ ว่าคลิปต่อๆไปของพวกเราจะเป็นอะไรต้องไปติดตามกันนะครับผม ครับวันนี้เราก็จะมาสรุปสั้นๆให้ดูนะครับว่าเออเราเปิดกระสอบออนไลน์ไปเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันว่ามันได้อะไรบ้างนะครับผมกับป้ายเหลืองนี้เลยนี่นี่นี่ป้ายนี้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยไหม มามามาโอเคตัวแรกเลยครับนี่ Harley Davidson นะครับ หน้าหลังด้วยนะครับป้ายยังอยู่เลยเห็นไหมฮะอันนี้เป็นแบบว่าเราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ นี่ครับ Metallica สื่อสารนะครับนี่ โอ้โหเป็นไง double ครับ นะฮะแตก double เลยแมทสองตัว นะครับตามด้วย Eminem นะครับ Eminem นี่นะฮะเห็นปะนี่คือวงดนตรีในกระแสเลยนะครับ เอ ซี ดี ซี นี่นะฮะ ส่วนวงนอกกระแสเราก็มีนะครับนะฮะนี่ก็คือวงด้วยเหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอเคแล้วก็ไปกันต่อเลยนะครับโอเคนี่มาแล้วงานเก่าตะเข็บเดี่ยวนะครับฟุตนะฮะ ยู เอส นะครับเดี่ยวทั้งตัวนะฮะ งานเก่าก็ออกเยอะนะกระสอบป้ายนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีงานเก่าให้เล่นเนาะโอเคนะฮะเนี่ย made in the America เลยนะครับเข็บเดี่ยวทั้งตัว นะครับอันนี้ก็โคตรเก่าเหมือนกันครับนี่ฮะเห็นปะนี่ก็เดี่ยวทั้งตัวนะฮะ นี่งานเก่านะคือในกลุ่มนี้ก็เล่นกันหลายตังค์อยู่นะ นี่ฮะ USA อีกแล้วครับเดี่ยวทั้งตัวนะครับงานเก่าออกเพียบเลย นะฮะลั่นแล้วลั่นอีกลั่นแล้วลั่นอีกนะครับ นี่ครับนี่ก็ฟุต USA ครับฟุตเล็กนะครับเดี่ยวทั้งตัวเหมือนกัน นะครับรีวิวสั้นๆนะฮะเปิดให้ดูแบบเร็วๆโอเคเซเลอร์มูนปั๊มคอเซเลอร์มูนเลย นะครับ นี่ Giant ใช่ไหมนักมวยปั้ม Giant นะครับที่มันตัวใหญ่ๆหน่อยอ่ะมันจะเอาตูดถูหน้าเขาอ่ะ นะฮะอ่านี่มินเนี่ยนอ่ามินเนี่ยน อันนี้มินเนี่ยนแบบสองตัว อ่ามินเนี่ยนตัวที่สาม โอ้โหมันออกเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย นะครับการ์ตูนก็ออกเห็นไหมฮะมาครบเหมือนกันนะงานกระสอบป้ายนี้นะครับ นี่โปเกมอน ซูเปอร์แมนนะครับ ไซส์ออกค่อนข้างสวยนะไซส์ออกค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่ฮะสีสดๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นงานการ์ตูนนะฮะอ่างานกีฬานี่เห็นไหมงานแบรนด์กีฬาป้ายห้อยเลยนะครับ Adidas ป้ายห้อยเลย นะครับนี่ดาร์ทสภาพโคตรใหม่ครับสภาพใหม่จริง นะฮะ street ก็ออกนะครับแบรนด์ street ก็ออกนะครับ Volcom นะฮะป้ายห้อย Volcom เลย นะครับ อ่านี่ John Deere John Deere ป้ายห้อย John Deere นะส่วนใหญ่ก็เจองานเก่าแล้วก็สภาพค่อนข้างดีด้วยนะครับ ไนกี้ป้ายห้อยเห็นไหม นี่ นี่แบรนด์ขึ้นห้างแบรนด์ขึ้นห้างครับทอมมี่ทอมมี่ คอกลมสวยๆเลยนะครับ ลายมันนี่เห็นไหมฮะไซส์เนี่ยจะออกประมาณ เอ็ม แอล เอ็ม แอล เนี่ยเยอะมากนะครับ อ่ะอันนี้ Red Bull นะครับนี่ฮะ เห็นไหมสวยๆเลยเต็มเต็มลายสกินเต็มเต็ม นี่ฮะ นี่เห็นไหมลายกวนๆก็มี นะครับโปโลเห็นไหมครับมาเกือบทุกแบรนด์เลย โปโลโปโล เห็นไหมครับอ่านี่งานผ้าบางการ์ตูนครับ นะครับโอเคนี่ก็คือรีวิวสั้นๆนะครับของป้ายเหลืองนั่นเองนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับที่เราเอามาจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ครับแต่ว่าเราคัดเฉพาะที่เป็นหัวหัวเน้นๆมาเลยให้ดูว่ามันออกประมาณไหนบ้างออกงานครบนะฮะงานเก่างานวงนะครับงานการ์ตูนนี่ฮะอันนี้เป็นรีวิวแบบสั้นๆคร่าวๆแต่ถ้าอยากดูรีวิวเต็มๆนะครับต้องไปย้อนดูลิงก์ที่เราไลฟ์สดใน YouTube กันนะครับว่ามันออกแบบไหนนะครับคือเราเปิดให้ดูทุกตัวเลยทั้งทุกตัวในลูกเลยนะครับว่ามันออกอะไรบ้างนะครับไปตามดูได้ในช่องของเรานั่นเองนะครับและถ้าอยากได้นะครับป้ายนี้นะครับเนี่ยฮะที่ผมถืออยู่นี่นะครับแล้วก็ที่รีวิวไปนี้นะครับนะฮะสามารถติดต่อของร้านเรามาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับหน้าร้านของเรานะครับขายอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็รวมส่งเนี่ยถ้าไม่สะดวกมารับเนี่ยก็คือ สี่พันหกร้อย บาทถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมราคาเปิดคัดหัวผ้านะครับของร้านเราตอนนี้นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับสามสิบ ตัวนะครับตัวที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปตัวละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมการคัดก็จะมีเปิดคัดหน้าร้านนะครับแล้วก็มีการคัดออนไลน์ด้วยนะครับการคัดหัวออนไลน์ของเราเนี่ยฮะก็จะมีหลายช่องทางมากๆเลยนะครับก็จะมีทั้ง call วิดีโอนะครับเป็นไลฟ์สดในเพจนะครับแล้วก็ stream ใน YouTube นะครับแล้วแต่ว่าท่านสะดวก ช่องทางไหนนะครับเราก็จัดให้คุณได้นั่นเองถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับ Facebook Fanpage นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับ ไอ จี this is a t-shirt นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ที่ช่องของเรานี่เองก็ได้นะครับผมสามารถติดต่อได้เลยครับ